สวัสดีชาวช่องทุกท่านนะครับ ผม AzzarAZakurA อยู่กันในเกม Harry Potter Magic Awakened เช่นเคยนะครับ ในทุกๆต้นสัปดาห์นะครับ ทางเกม Harry เนี่ยเขาจะทำการ refresh ร้านค้าเถาวัลย์คลุ้มคลั่ง แล้วก็ที่มาใหม่เลยก็คือร้าน Angde Deliciel Workshop นะครับ จะทำการ refresh เพื่อให้เราเนี่ยได้นำต้นไม้แล้วก็อาหารเนี่ยมาขายเพื่อให้ได้โกกันมาเลยฉ่ำๆนะฮะ นอกจากโกแล้วเรายังได้ gem ด้วย แต่ว่าทีนี้เนี่ยเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนที่สูงสุดนะครับ เราจะทำยังไงกันได้บ้าง เดี๋ยวผมจะแนะนำในลำดับต่อไปนะครับ Let's go ในร้านเถาวัลย์คลุ้มคลั่งนะครับ ให้น้องๆเนี่ยคลิกที่น้องแกปสปีได้เลยนะครับ เป็นเอลส์ที่อยู่ในร้านสมุนไพรอันนี้นะฮะ เราไปที่ร้านค้านะครับที่เราจะขายของ ทีนี้เนี่ยถ้าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่อาจจะต้องอัปเดตร้านค้าสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับโกแล้วก็ gem รายสัปดาห์เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเมื่อเราอัปเดตร้านค้า อย่างตอนนี้เนี่ยผมเลเวลตันแล้วนะครับ ก็คือร้านค้าอยู่ที่เลเวล6นะครับ แล้วมาดูที่ร้านใหม่กันบ้างนะครับ Andre de Riciel Workshop อ่ะตอนนี้นะครับร้านค้าของอาหารของเราเนี่ยอยู่ที่เลเวล2นั่นเองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าราคารับซื้อเนี่ย 7,000 นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยก็จะอยู่ที่ 12,000 นะครับ แล้วก็อีก 90 gem เนาะ ทีนี้เรากลับไปที่ร้านนะครับเถาวัลย์คลุ้มคลั่งกันก่อน ให้เพื่อนๆจำราคาเอาไว้นะครับ เมื่อกลับมาที่น้องแกรปสบี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันจะใกล้ๆกันเลยเห็นไหมนะครับต่างกันที่ว่าตรงรับซื้อในราคาสูงเนี่ยของร้านค้าของพืชเนี่ยของผมจะมีเพิ่ม gem 55 มาเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเจ้าตัวโก 7,000 แล้วก็ด้านล่างเนี่ยนะฮะ12,000 กับ 90 gem เนี่ยอันนี้จะเหมือนกับร้านของขายอาหารเลย เหมือนร้านของพ่อหนุ่มอังเดรเลยนะครับอันนี้ เพราะฉะนั้นเลเวลเนี่ยก็จะมีต่างกันแค่ตรง gem แค่เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขายต้นไม้ให้ดูนะครับ แต่ทีนี้ก่อนที่จะขายเนี่ยเราจะทำยังไงให้ได้ผลตอบแทนที่สูงที่สุดนะครับ ใช้ต้นไม้ที่เรามีเนี่ยให้ได้ผลตอบแทนที่สูงที่สุดนะครับ ผมก็จะใช้ตัวช่วยนะครับเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนๆเนี่ยเนาะเป็นแฟนดอมของเกม Harry Potter เนี่ยเขาได้ทำเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำก็คือเว็บนี้เลยเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ huggingface.space เอ้ย .co นะครับ แล้วก็ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งเราจะคำนวณหน้าเว็บนี้ยังไงนะครับ เพื่อนๆมาทำความรู้จักกันก่อนก็คือ เราจะมีในโหมดของการคำนวณ Gold นะครับ หรือว่าจะคำนวณ gem ด้วยก็ได้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมจะคำนวณ Gold ให้ดูก่อนนะครับ แล้วมาถัดมานะครับ เป้าหมายของเราเนี่ยคือเท่าไหร่เนาะทีนี้เนี่ยผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูตรงนี้นะครับ เป้าหมายของเราคือ รับซื้อในราคาสูง 7,000 เนาะเราก็จะใส่ไปเลย 7,000 นะครับ ตรงนี้เป้าหมาย 7,000 ปึ้ง แล้วก็ extra นะครับ อันเนี้ย acquisition rate นะครับ ก็คือตัวไหนตัวนี้นะครับว่า rate ในการรับซื้อมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เนี่ย rate เนี่ยจะอยู่ที่ เราคลิกเนี่ยราคาที่เพิ่มขึ้นคือ 300%นะครับตรงนี้ 300%ตรงนี้เนี่ยเราให้เราเปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับว่าเป็น 300 บวก 300 ตรงนี้นะครับ ปึ้งอ่ะและทีนี้นะครับเราเนี่ยตรงนี้เราจะดูยังไงนะครับก็คือ minimize นะครับ number plants เนาะ คืออันนี้ในกรณีที่เรามีพืชน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะติ๊กเป็นอันนี้แล้วกัน ปึ้งนะครับแล้วทีนี้เรามาดูพืชในสัปดาห์นี้นะครับว่าเราเนี่ย มีพืชอะไรที่ขายได้บ้างนะครับเนี่ยที่ราคาเพิ่มมีกระจับแก้วนะครับ มี asphodel นะครับ แล้วก็จะมีหญ้า niffler ซึ่งถ้าให้ง่ายเพื่อสัมพันธ์กับเว็บนะครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเอาก็ได้ ทีนี้นะครับเรามาที่ plants นะครับ ต้นไม้ที่มีตอนนี้เนี่ยก็คือจะมี mosaic flower นะครับ มี daffodil แล้วก็ niffler fancy นะครับ เราก็จะต้องมาติ๊กก่อน mosaic flower daffodil เป็น 2 ต้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราคำนวณโกใช่ไหมต้นที่ใช้ขายโกได้ก็จะมีแค่ 2 ต้นนะครับ มีเจ้า Mosaic Flower แล้วก็ Daffodil นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Niffler เนี่ยจะต้องอันนี้เขาจะต้องเป็นการคำนวณ gem เนาะซึ่งตอนนี้เราจะคำนวณโกอย่างเดียวนะครับ มันก็จะมีแค่ต้นไม้ที่ขายได้โกเนี่ยขึ้นมาให้เราเห็นเท่านั้นเองอ่ะโอเค เมื่อเราเลือกแล้วใช่ไหมครับ เราจะกด filter plants นะครับเขาก็จะเลือกเฉพาะที่ต้นไม้นะครับที่เราเลือกเท่านั้นเองนะครับ และทีนี้เรามาเปรียบเทียบราคาต้นไม้ที่ขายได้เฉพาะโกนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มาดูที่ Daffodil กันก่อน Daffodil เนี่ยเป็นต้นไม้ที่ได้ทั้งโกแล้วก็ gem นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปหาตัวที่มันได้โกก่อนนะครับ อันนี้ได้ gem Daffodil อันนี้นะครับ ต้นระดับ rare นะครับ อันนี้สีฟ้าเนาะ45 นะครับ ผมมี 2 ต้นเท่านั้นเอง ปึ้ง เราก็ใส่ไป ราคา 45 กับตรงนี้ 2 ต้นนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเราเหลือแต่ Niffler แล้วก็อันอื่นก็จะเป็นต้นโมเสอิกนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูที่โมเสอิกเลยนะครับ ตั้งแต่อันล่างสุดเนาะที่มีสัญลักษณ์เนี่ยลูกศรชี้เนี่ยนะครับ High value ปึ้ง ก็อันนี้ 52 โกนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 12 ต้น แล้วก็ไปใส่เลย 52 อ่ะ 12 ต้นนะครับ ปึ้ง แล้วก็กลับไปที่อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ไปดูสีม่วงนะครับ 65 โกนะครับ มีทั้งหมด 9 ต้น 65 เพื่อนๆดูราคาตรงนี้เนาะ เนี่ยมันจะบอกอยู่นะครับ มันจะง่าย มี 9 ต้น ปึ้ง อ่ะ อีกอันนึงนะครับ โมเสอิก 80 โกนะครับ 1 ต้น คืออันนี้ เพราะว่ามันจะมีราคาเนี่ยมันจะต่างกันบางทีเป็นต้นไม้ระดับทองเหมือนกันแต่ว่าสีต่างกันก็มันจะเป็นสี rare นะครับสีถ้าได้สีแบบ rare เนี่ยราคาก็จะเพิ่มไปนะฮะอันนี้เราเอามาใส่ในเว็บเนี่ยก็คือดูที่ราคาเปรียบเทียบได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้อันนี้โกที่ผมจะขายได้ทั้งหมดประมาณนี้นะครับและทีนี้ ให้เราเนี่ยทำการคำนวณได้เลยกดที่ calculate ปึ้ง เมื่อกด calculate แล้วนะครับ เขาจะขึ้นมาเลยว่า oops นี่นะฮะ แบบ 1,484 โกเนี่ย แบบว่า มันไม่ถึงเป้าหมาย 7,000 นะครับ ตัวนี้เพราะว่าต้นไม้ผมเนี่ยมีไม่ถึงนะ คือเนี่ยผมใช้ทั้งหมดเลยนะครับ เขาจะบอกว่าแบบขายอะไรได้เท่าไหร่ปุ๊บ total ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือ 5,516 โกนะครับ นี่นะจำนวน 24 ต้นเนาะ แล้วทีเนี้ยมันยังขาดไปอีก 1,484 โก เดี๋ยวเราไปเช็คในเกมว่าจริงไหมนะครับ อันนี้ผมเลือกมาหมดแล้วนะครับ ก็ขาดไป 1,484 โก เหมือนในเว็บที่คำนวณเลยนะครับ นี่นะแล้วเราก็จะขายได้ 5,516 เพราะฉะนั้นก็ตรงเป๊ะเลยนะครับ อันนี้ก็ดีมากๆ ทีนี้ผมจะขายเลยปึ้ง อ่ะ และทีนี้นะครับเราจะมาคำนวณกันบ้างนะครับ เราจะมาคำนวณกันบ้างว่า ตัวนี้เนี่ย ตัว gem เนี่ยเราจะขายอะไรไปได้บ้าง และจะคุ้มที่สุดนะครับอ่ะทีนี้กลับมาที่ด้านบนนะครับ ให้เราคลิกไปที่คำว่า gem นะเพราะเราจะคำนวณ gem เนาะ แล้วก็ผมจะดูแค่ด้านบนเนาะ55 gem นะครับ ปึ้ง แล้วก็อันนี้คืออะไร 300 เหมือนกันนะครับ ราคา 300%และทีนี้นะฮะเราอันนี้มันจำนวนน้อยนะผมจะเลือกเป็น minimize นะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยก็จะมีต้นอะไรบ้างที่ขายเป็น gem ได้ก็จะมี Niffler Fancy นะครับที่ขึ้นมาแล้วก็ Daffodil เนี่ยได้ทั้ง Gold ได้ทั้ง gem นะครับ อันนี้ก็มาด้วย และทีนี้เราก็เลือก Feather Plants นะครับ ทีนี้ก็มีช่องให้ใส่แล้ว ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเคลียร์ด้านล่างมันไม่เคลียร์ให้ โอเค เราจะใส่นะครับ เรามาเริ่มจาก Niffler กันก่อน Niffler เนี่ย1 gem เนี่ยผมมีอยู่ทั้งหมด 30 ต้นเลย 1 gem อยู่ตรงนี้ 30 ปึ้ง แล้วก็ มาที่ Niffler ระดับนี้นะฮะ สีทองเนี่ย ผมมีอยู่ทั้งหมด 3 ต้น อันนี้ได้ 6 gem 3 ต้น แล้วก็มาที่ Daffodil นะครับ อันนี้ก็จะมี2 gem ไอ้2 gem เนี่ย ได้ทั้งหมด 4 ต้น อ่ะแล้วก็มีอันนี้อีกนะครับ อันนี้ก็2 gem เหมือนกันอีก 7 ต้นนะครับ ก็บวกไป4บวก7เป็นเท่าไหร่ 11 แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อันนี้ที่เป็น3โกเพราะว่าระดับทองเหมือนกันแต่ว่าเป็นสี rare นะครับ เป็นสีขาว ก็จะได้3 gem มี 1 ต้น ปึ้ง อ่ะพอเราได้แล้วเรากด calculate อ่ะนี่นะฮะ นี่เราก็จะได้ทั้งหมดแล้วนะครับ แบบจะถึง 55 gem แล้วอ่ะ อันนี้คือคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ เราก็ใช้เลย เนี่ยเราจะใช้ไปทั้งหมด 52 นะ มันก็เหลือเศษอีกแค่ 3 เท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไปปลูกพืชแบบเอาโกมาเพิ่มได้นะครับ ให้มันถึง limit ของเขาเดี๋ยวร้านค้าเขาก็จะหายไปเอง ส่วนด้านล่างนะครับ 12,000 กับ 90 gem เนี่ย เดี๋ยวเราจะลองใช้พืชอันอื่นคำนวณดูนะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยผมจะกรองแค่เฉพาะสีทองนะครับ แล้วก็สีม่วงเท่านั้นเองเนาะ สีทองกับสีม่วงมันจะได้ดูง่ายนะครับ นี่ อ่ะหมดละ ทีนี้เราจะคำนวณกันเลยทุกคน ก็ calculate นะครับ ปึ้ง Great นะ โอ้ อันนี้คือดีเลยนะครับ เราได้ rate ที่แบบหมดใช้หมดนะ มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะ Found great found a combinations of item with a total value equal to the budget นี่เนี่ยฮะ บอกเลยว่ามันจึ้งนะ เขาบอกให้ใช้เท่าไหร่นะครับ เราไปดูที่ Rare Vine Fancy นะครับ 94 โกเนาะ อันไหน 94 โก ตัวนี้นะครับ ให้ใช้ 11 ต้น อ่ะ ไปใช้กันเลย Fancy คือตัวไหน อ่ะ เท่าไหร่ 11 ต้น เพิ่มไปนะครับ แล้วก็ใช้เป็น kelp นะครับ ราคา 48 โกเนี่ย 2 ต้น Kelp 48 Kelp 48 อ่ะ 2 ต้น โอเค ใช้ไปเลยครับ โอเคนะครับ ตอนแรกผมงงตั้งนานก็คือตอนช่วงที่ผมขายบีโกเนีย 53 ต้นเนี่ยจำนวนรับสูงสุดอะมันได้100ต้นเนาะ แต่ว่ามันหักไป 24 ต้นเท่านั้นเอง <laughs> เออ ตอนแรกมันมีเท่าไหร่อะ ประมาณ 40 กว่าต้นเนาะ แล้วผมคิดว่ามันขายไปแล้วอะนะครับ ขายไปแล้ว แต่ว่าจริงๆมันขายไปแค่ 24 ต้นนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมี 22 ต้นเนี่ยที่มันไม่ไปด้วยนะครับ เออ ตอนแรกผมก็ทำไมราคามันไม่ได้ อ่ะเนี่ยมันจะเหลือบีโกเนียราคา 72 เนี่ยนะครับ 22 ต้นที่มันไม่ได้หักไปด้วยนะ และอันเนี้ยผมก็ว่าทำไมราคามันไม่หมด นี่นะฮะ ใส่ไปด้วย และทีเนี้ยโกตรงเนี้ยมันจะหายไปหมดเลยนะครับทุกคน เนี่ยมันจะหายไปหมดเลยนะครับ เนี่ยก็คือครบแล้วนะตามที่เว็บเขาคำนวณให้เลยนะครับ ถูกต้องที่สุด ราคาเป็นศูนย์ไปเลย นี่เลิศนะฮะ เห็นไหมจึ้งๆจุกๆกันไปเลย ทีนี้เราก็จะ ไปที่ gem กันบ้าง ปึ้งนะครับ มาผมมา minimize นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะเป็น 90 gem นะครับ ตัวนี้ แล้วต้นที่เราจะเอามาคำนวณมีอะไรบ้างนะครับ ไปดู Niffler Peony และ Daffodil โอเค 3 ต้น Niffler 6 มี 1 ต้น ก็ Daffodil นะครับ ราคา 3 gem เนี่ยมีกี่ต้น ระดับสี rare เนี่ยมีแค่ 1 ต้นเท่านั้นเอง แล้วก็สีทั่วไปนะครับ ก็จะมี 7 บวก 4 นะครับ เป็น 11 เนาะ แล้วก็มา Niffler 1 gem นะครับ มี 29 ต้น แล้วก็ ไปที่นะครับ Peony กันบ้าง Peony นะครับ อันนี้ 3 gem นะครับ มี 27 ต้น เป็นสี rare นะฮะอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นสีไม่ rare นะ อันนี้มี 1 ต้น ก็อันนี้คืออะไร อุ๊ยมี Dragon Breath ด้วยทุกคน ผมเพิ่งเห็น แต่เราลองคำนวณก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวผมลองคำนวณกันนะ ปึ้ง อุ้ย Great Found Accommodations นะฮะ บอกเลยว่าจึ้งๆ จุกๆกันเลย ให้เราใช้อะไรบ้างนะครับ Niffler Fancy นะครับ ราคา 6 gem เนี่ย1อันไปเลย อ่ะ Niffler 1 นะครับ ตัวนี้ ปึ้ง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น สี rare Peony นะครับ 3 gem เนี่ย 27 ต้น Peony อยู่ไหน Peony อยู่นี่ 27 ต้นไปเลย แล้วก็จะเป็นสี rare Daffodil นะครับ ราคา 3 gem 1 ต้น Daffodil สี rare 1 ต้นตัวนี้ นี่เราก็จะเป็น0 gem ไปเลยนะ ขายแบบคุ้มมากๆนะฮะจังหวะนี้ กด confirm นี่นะครับ ได้แบบจึ้งๆ จุกๆ กันไปเลย นี่นะฮะ บอกเลยนะว่าทีนี้เหลือแค่ด้านบนแล้วทุกคน ถ้าเกิดว่าเราทำให้ราคาเขาไม่สามารถขายได้แล้วเนี่ย ร้านค้าตรงนี้จะหายไปเลยนะครับ และทีนี้เราก็กลับไปเช็คที่อีกร้านหนึ่งนะ ของพ่อหนุ่มอังเดรนะครับ ดูซิว่าราคาร้าน2ร้านเนี่ยเขาจะแชร์กันหรือเปล่า เฮ้ย มีคนเสกผมเป็นนกอ่ะ นี่นะครับ ราคา2ร้านเนี่ยเขาแชร์กันนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า เราขายต้นไม้ไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่อยากขายอาหาร เพราะตอนนี้เรา up level อยู่ใช่ไหมครับ เราก็นี่เลยทุกคน เราก็ไปขายต้นไม้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่า2ร้านเนี่ยเขาแชร์แบบแชร์โกที่เราจะได้รับต่อสัปดาห์เนี่ยแชร์กันด้วยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งอาหารที่ได้รับ อันนี้อยู่เนี่ย ถ้ามันเหลือๆเนี่ยอาหารเหลือๆเราก็ลองใช้ดู โอ้นี่ แต่ผมเก็บไว้ดีกว่าผมไปปลูกพืชเอาดีกว่านะครับตรงก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะแบบว่าเป็นเศรษฐีได้ในอนาคตของเกม Harry Potter เลยนะครับบอกเลยว่าการที่มี gem เยอะเนี่ย การที่มี Gold หรือว่า gem ได้ทุกสัปดาห์แบบนี้นะครับถึงมันจะไม่ได้มากนะแต่ว่าบอกเลยว่าผมก็พึ่งไอตัวขายประจำสัปดาห์นี่แหละจนแบบว่ามีเงินเป็นเศรษฐีนะทุกวันนี้นะครับสามารถแต่งห้องในราคาแบบงบหลักล้านได้เลยนะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็อาจจะแบบเป็นทำห้องให้ดูเลยนะครับว่าเงินที่ผมใช้จากกิจนี้เนี่ย มันเอาไปแต่งห้องได้จึ้งๆจุกๆกันไปเลยนะฮะยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมAzzarAZakurAก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย